ทำอะไรวะ ผมต้องการเงินสิบล้านนะครับ ครับให้ผมได้ไหมครับ ครับ ถ้าให้ไม่ได้ก็คงร่วมงานกันไม่ได้ครับ ครับผม ครับขอบคุณที่ร่วมงานกันครับผม ครับขอบคุณครับ ครับคุณจิรายุครับ เดี๋ยวผมโอนข้อมูลที่เกี่ยวกับโฆษณาให้คุณนะครับ ครับฝากด้วยครับ ครับผม โอเคครับ อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุณ อ่า เดี๋ยวผมโอน ราคา โฆษณาตัวใหม่ของคุณนะครับ ครับ ค่ะค่ะ
เรื่องโฆษณาตัวใหม่อะเหรอ อืมอืมอืม มีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีอ่ะจะได้แค่นี้จะไปกินข้าวแล้ว อืม ค่ะแค่นี้นะคะที่รักจ้ะ
โอเคค่ะ
บอสคะวันนี้ดิฉันจะเอาเรื่องงบประมาณของ ที่สปอนเซอร์เขาอะต้องการพรีเซนเตอร์ ประมาณนี้ค่ะ
โอเค
แต่ คือเขาเน้นเป็นคนเนี้ยแต่งบประมาณของเราอะ ดิฉันว่ามันไม่พอแน่ๆบอสคิดว่าจะเอาประมาณคนไหนดีคะ
ก็ในเมื่อลูกค้าต้องการคนนี้ บริษัทเราก็ต้องจัดให้คนนี้
บอสคะแต่งบประมาณเราไม่ถึงนะ เราได้งบมาเพียงแค่สิบล้านเองนะคะ แล้วค่าใช้จ่ายเราต่างๆอีกมากมายที่เกี่ยวต้องทำโฆษณา
คุณจะจดรายละเอียดทุกอย่างไว้ด้วย รับทราบค่ะ ล้าน
บอสคะสิบล้านนะคะ คือว่าเราอ่ะต้องมีค่าใช้จ่ายจิปาถะอะไรมากมายทั้งค่าเดินทางค่าการตัดต่อค่าเสียเวลาทั้งสถานที่ทุกอย่างใช้เยอะนะคะ
สิบล้านมันถือว่ามากแล้วนะเธอ
บอสคะค่าจ้างเขาก็สิบล้านแล้วค่ะ
ฉันไม่สนใจ ว่าเธอจะเป็นยังไง จะทำได้หรือไม่ได้ งบประมาณจะมีแค่ไหนก็ตาม แต่ในเมื่อลูกค้าต้องการผู้ชายคนนี้ เพื่อที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ เธอก็ต้องหามาให้ได้ เข้าใจไหม
ค่ะบอส
คนคนนี้เหรอ
อ๋อ
เธอคิดว่าไงล่ะ
ก็โอนะ เธอก็รวยออก
ก็ในเมื่อตอนนี้เขากำลังฮอตกำลังดังที่สุดในตอนนี้แล้วนี่
ใช่ เขาก็เหมาะมากที่จะทำโฆษณาให้เธอตัวนี้
เอาล่ะ มีอะไรต่อหรือเปล่า
มีค่ะบอสขออนุญาตถามนิดนึงเลยนะคะ
มีอะไร
ว่า คนที่นั่งอยู่ตรงข้างๆบอสเนี่ยค่ะมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับโฆษณาตรงนี้ไม่ทราบค่ะถึงมีการเสนอความคิดเห็นได้
เขาไม่มีอะไรหรอก เขาเป็นเพื่อนฉันเอง
อ๋อเหรอคะบอส ค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ค่ะ เป็นใครอะเธอ
เธอจำไม่ได้หรอยีแว่น
อ๋อยี่ป้านั่นเหรอ
ใช่แล้ว
มาทำงานกับเธอได้ไงเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็รับๆไปอย่างนั้นแหละ ฝ่ายบุคคลเป็นคนติดต่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะทราบค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล อืม
เรามีเรื่องงานจะคุยด้วยอ่ะ ออกมาเจอกันที่ร้านอาหารนะ
นะ อ้าว แล้วเรื่องงานทำไมไม่มาคุยกันที่ทำงานล่ะ
อ๋อพอดีเราต้องไปคุยงานต่อข้างนอกอ่ะ
อ๋อ ไม่ว่างเหรอ อ่าอ่าอ่าจ้ะเดี๋ยวออกไปจ้ะ อ่าอ่า อ่าสวัสดีจ้ะ ยูจะให้เราโอนเงินให้ยูอีกรอบนึงเลยเหรอ รอบแรกเพิ่งโอนไปเองนะ ทำไมอะ
เอาน่า เราจำเป็นต้องใช้จริงๆ
โหยแต่ถ้าเกิดบริษัทจับได้ขึ้นมาพวกเราซวยเลยนะ
แต่เราจำเป็นต้องใช้นะ
ยูจะยูจำเป็นต้องใช้อะไรอะแต่ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาบริษัทจับได้พวกเราซวยกันเลยนะ
เอาน่าโอนมาให้เราเถอะ
โหยูอืมก็ได้แต่ถ้าเกิดเราโอนให้คราวเนี้ยงานต้องมีอะไรคืบหน้าบ้างนะไม่งั้นซวยหมดแน่